ไหนวะ
โอเคน็อก
สวย
เติมหรอกพี่ว่า
มันเท่าไหร่อะพี่
โอ้อดเอ้า ได้คิวอีกโอ้
โมซินไม่มีกระสุนเจ็ดเลย
มุมนี้หลังแตกโคตรง่ายอะพี่
เฮ้ยรถมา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 
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มามา หมดเลย แม่งไม่ได้คิวเลย
โอเคโอเคหมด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 
ได้ผมได้หนึ่งเอง
ได้คิวเดียว
ผมว่าจิ๊กซอว์มีพี่
เฮ้ยมีคน
ไปกัน
โอ้โห
โอ้ โอ้ย จ้าเอ๋เบอร์หนึ่งสองพี่
รถมาอีก
มาอีกพี่ไปอีกพี่
จอดอย่างนี้
เฮ้ยมัน
ไหนวะ
โอเคน็อก
สวยตรงไหนพี่ ไปดิไปด้วยไปด้วย
เอาเขาเลยวะ
เอารู้แล้วทางนี้
ตรงไหนอะผมไม่รู้ ตรงไหนพี่
หน้าพี่เลยหน้าพี่เลย
ตัวไหนน็อกอะเสื้อขาวปะ
นี่หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ระวังนะหลังต้นไม้มี
ไหนวะเสื้อขาว เออ คนอยู่ไหนวะ แล้วมีคนมีคน
มันจะมีรถจี๊ป
เออบ้านมีบ้านมี อุ้ย
จอด
สวย
อ้าว
สวยสวยสวย
เออโดนยิงก่อนไม่ไม่ได้วะ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมีมีมี เอาละครับ เราจะชาร์จเลยเหรอวะเนี่ยเอาละครับ รอดไม่รอด
มีแน่นะพี่มีแน่นะ
มีมีมีรถจอดอยู่
เฮ้ยบนเขาบนเขา
เฮ้ยเฮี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 ย นอกวงด้วย
ไปเลย go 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 ปั๊มยาก่อน
มันวิ่งเข้าวงมันวิ่งเข้าวง
มันวิ่งเหรอพี่
มันวิ่งเอา อยู่แถวเนี้ย
Watch out!
ขี่ได้นะ
ยังไงยังไง
บนบ้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงมาแล้วโอ้โหเร็วเกิน ไปเลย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 
เฮ้ยเกาะหายแล้วชิบหายไม่มีเกาะเลย
ก็วิ่งขึ้นชาร์จมันยิงเราได้อยู่แล้วไงเพราะว่าเขารอรับเราละ เนี่ยบ้านนี้น่าจะมีนะ
Marked a location.
เอ้ยนี่นะ นะ
Watch out!
นนเตรียมร้อยนัดเลยนะ
จอดรถจอด
โอ้โหดูล้อรถเราดิ ไอ้เหี้ยเผาเผาเอียงเลย โอ้ขี่ได้เฉยไป go go go
วงมันอยู่ในเนี้ย
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยละจิ๊กซอยิงมาว่ะเมื่อกี้
Watch out!
หาบ้าน อ๋ออยู่นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้
Marked a location.
นนนนนนตัวขวาก็มีจิ๊กซอว์อย่าเพิ่งเข้านะโดนยิงฟรีเลยเด้อ
เข้าวงก่อนไป
ระวังบ้านที่นนท์มาร์กนะ น่ากิน
ในวงก็มีวะ เฮียแล้วจะเข้าวงไงเนี่ย
พี่ไหมระวังตึกนี้บ้านนี้บ้านนี้วิ่ง
Watch out!
นั่นแหละประเด็นคือเราจะเข้าวงไงอะ
เข้าได้
สมอง
แป๊บนึงเดียวเออเล่นเกมอยู่
แซ่บอ่ะ
เข้าได้ละ
โอเคมาละเข้าวงละ
เกือบแตกไอ้เฮ้ย
ตรงไหนนนตรงไหน
ระวังนะพี่ ตรงทุ่งเสียงปืนเลยอะ
ได้ยินแต่เสียงวะ
นนมาร์กไม่ทันนะ
ตรงนี้มีไหมเนี่ย
นนจุกอยู่
Marked a location.
ตึกนี้มีไหม
เนี่ยตึกเนี้ย
Marked a location.
โอเคฝั่งตรงข้าม สวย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 
บนหลังคาเดี๋ยว
เฮ้ย กอ กอซ่าแม่งใกล้จัดอะ
ยิงน็อกไปตรงนี้
Watch out! Watch out!
นี่นี่บนหลังคา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันต้องข้ามมาทางเรา ขับรถ
เดี๋ยว
มันจะขับรถว่ะ เฮ้ยเอาจริงอ่ะ สุดว่ะ เนี่ยหน้านนท์เนี่ยมาแล้ว สวยสวยเรือตี้หลัง
หน้าพี่เอิญอะ
อืมเฉียดหัวนิดเดียวไอ้เหี้ย เออเอาดิ
ตัวอยู่ไหน
ตัวสุดท้ายละ
ชั้นล่าง
สวย